Smart SUV ครับ ถูกเรียกกันจนติดปากคุ้นหูสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ MG ZS ที่ติดตั้งออปชันนะครับ เชื่อมต่อการสื่อสารนะครับ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ส่วนสมรรถนะจากเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ การควบคุมช่วงล่างจะเป็นอย่างไรนะครับ จะแจ่มแจ๋วขนาดไหนวันนี้ตามผมมาเลยครับ MG ZS ครับ ถือเป็น SUV ระดับเริ่มต้น หรือถ้าดูตามกลุ่มตามชั้นตาม segment ในตลาดนะครับ ก็จัดให้อยู่ในระดับ B-SUV เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยช่วงปลายปีที่แล้วครับ แต่ด้วยความเป็นรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนโรงงานการผลิตนะครับ มาใช้ที่โรงงานใหม่ของ MG เขาเองเนี่ย ก็ทำให้ กำลังการผลิตเนี่ยไม่เพียงพอต่อยอดจองที่เข้ามานะครับ ยอดจองเข้ามาเนี่ยหลายพันคันนะครับ แต่ว่าส่งมอบจริงๆเนี่ยเป็นหลักร้อยคันเท่านั้นเอง แต่ว่าปีนี้ครับ ตั้งหลักพร้อมลุยจัดเต็มแน่นอนนะครับ โรงงานใหม่ที่ชลบุรีของ MG นี่พร้อมเต็มที่ก็เชื่อว่า ZS เนี่ยครับจะโกยยอดขายให้ MG อย่างเป็นกอบเป็นกำได้ไม่ยากครับ สำหรับตลาด BSUV นี่นะครับ ก็ถือว่ากว้างมากนะครับ เพราะมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับ แล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ 1.8 อย่างกลุ่ม 1.8 เนี่ยก็เป็นพวก Honda HR-V นะครับ มี Toyota CHR ที่กำลังมาใหม่นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยมีทั้งเครื่องยนต์ 1.8 แล้วก็รุ่นไฮบริดด้วย พวกนี้เราก็จัดให้อยู่เป็นกลุ่ม SUV ระดับบนไปแล้วกันนะครับ ส่วนพวก SUV ระดับเริ่มต้นเนี่ยนะครับ พวกรุ่นเครื่องยนต์ 1,500 เนี่ย ก็มีอย่าง Ford EcoSport ครับ มี Honda BRV ขณะที่ MG ZS นี่ก็เป็นน้องใหม่ล่าสุดครับ แล้วด้วยการที่ MG เป็นแบรนด์น้องใหม่ครับ ก็ต้องหาจุดเด่นประเด็นขายครับ มาสู้กับพวกเจ้าตลาด หรือว่าพวกแบรนด์ญี่ปุ่นที่ผมกล่าวมาครับ ก็อย่างการตกแต่งที่ดูหรูหราครับ มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ ภายในเนี่ยก็พวกแผงแดชบอร์ดนะครับ การแต้มแต่งนี่ ออกแนวนะครับ ผมใช้คำว่าออกแนวรถยุโรประดับหรูนะครับ มีหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วครับ พร้อมกล้องมองหลังเวลาถอยเข้าจอดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างก็คือเรื่องของพวงมาลัยครับ ที่ปรับน้ำหนักได้ 3 ระดับนะครับ คือเดิมเนี่ยรถของ MG เนี่ยนะครับ เท่าที่ขับมาเนี่ยนะครับ ช่วงล่างนี้นอกจากจะแข็งแล้วเนี่ยนะครับพวงมาลัยนี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แต่ในส่วนของ MG ZS เนี่ย เขา ให้เลือกนะครับระดับของน้ำหนักพวงมาลัยได้ เพราะอย่างรถรุ่นอื่นๆของ MG ที่เคยขับมาเนี่ยนะครับ นอกจากช่วงล่างจะแข็งแล้วเนี่ยพวงมาลัยก็ค่อนข้างมีน้ำหนักครับ ฉะนั้น ZS โฉมใหม่เนี่ยครับ ก็ทำให้พวงมาลัยแบบผ่อนแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยปรับความหนืดปรับความหนักได้ซะเลยนะครับก็มีทั้งโหมดในเมืองครับพวงมาลัยก็จะเบาหน่อย มาตรฐานนี่ก็เหมือนกับ กลางๆนะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตก็จะหนักหน่วงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็อย่างระบบความปลอดภัยครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับรุ่นนี้ ถุงลมนิรภัย 6 จุด แล้วก็พวก ความปลอดภัยมาตรฐานอื่นๆครับ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ครับ เสริมแรงเบรก BA พวกนี้ครับ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวนี่ก็ใส่มาให้ด้วยครับ ซึ่งผมเชื่อว่าครับ ถ้าคนไม่รู้จักแบรนด์ MG มาก่อนเลยนะครับ ถ้าให้เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนะครับ ดูอารมณ์ดูการตกแต่งต่างๆครับ เห็นหลังคาซันรูฟเห็นแผงหน้าจอควบคุมนะครับ เขาก็ต้องคิดว่านี่เป็น SUV ราคาเกินล้านแน่นอนครับ ซึ่งพอได้ลองขับลองใช้นะครับ อยู่ร่วมกับเขาเนี่ย ก็เห็นเป็นการพัฒนาที่ดีของรถยนต์ MG นะครับ ซึ่ง MG เขาก็รู้ครับว่าด้วยชื่อชั้นของแบรนด์นะครับ ความเป็นน้องใหม่เพิ่งมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะสู้กับพวกยักษ์ใหญ่ลำบาก ก็ต้องหาจุดเด่นประเด็นขายอื่นๆนะครับ มาสื่อสารนะครับ แล้วก็โดนใจกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ พวกเรื่องระบบอัจฉริยะต่างๆ พวกนี้ครับ นะครับ หลายคนก็ชอบนะครับ แต่ถ้าใครนิยมพวกเรื่องของ power train นะครับ เรื่องของ การขับขี่เนียบๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้เวลา MG เขาพัฒนาอีกสักระยะครับ หนึ่งในการสื่อสารหลักๆของ ZS คันนี้นะครับ เขาก็ชูให้เป็น Smart SUV เพราะว่าเพิ่มระบบเขาเรียกว่า iSmart ครับ การเชื่อมต่อรถยนต์นะครับ เข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ สั่งงานตรวจสอบสถานะนะครับ ตรวจเช็คอะไรต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมได้นะครับ เชื่อมต่อกันระหว่างมือถือกับรถนะครับ ดังนั้นเมื่อเทียบออปชันต่างๆ เหล่านี้ครับกับราคาไม่ถึง 800,000 บาทนะครับ ผมย้ำว่าในวันที่ซื้อนะครับรถ MG นะครับราคาที่จ่ายไปเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้รับเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ อย่างตัวท็อปที่ผมขับนะครับราคาไม่ถึง 800,000 นะครับ 789,000 บาท หรือว่าตัวรองท็อปเนี่ย 700,000 กลางๆเนี่ยมีระบบ iSmart อย่างที่บอกมา แต่ว่าออปชันอื่นๆเนี่ยถือว่าจัดหนักอัดเต็มนะครับ หรือถ้านับตัวเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่มีระบบ iSmart เนี่ยขายอยู่ราคา 679,000 บาท ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเหมือนกันครับ ฮัลโหล MG
Hello.
เปิดหน้าต่างด้านคนขับ
คุณต้องการเปิดหน้าต่างคนขับใช่ไหมครับ
ใช่
กำลังเปิดหน้าต่างคนขับครับ
ฮัลโหล MG
Hello.
หนาวจัง
ปรับระดับความเย็นน้อยสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปรับระดับความเย็นน้อยสุดแล้วครับ
ฮัลโหล MG
Hello.
เปิดซันรูฟ ฮัลโหล MG ปิดหน้าต่างด้านคนขับ
คุณต้องการปิดหน้าต่างคนขับใช่ไหมครับ
ใช่
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ
ฮัลโหล MG
Hello.
ปิดซันรูฟ ปิดมาทั้งหมดเลยครับทั้งซันรูฟทั้งเฉด
กำลังปิดซันรูฟครับ
ขอบคุณมาก ส่วนสมรรถนะนะครับจากเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 114 แรงม้าครับส่งกำลังด้วยเกียร์ อัตโนมัติ 4 สปีด อัตราเร่ง0 ถึง 100เนี่ยประมาณ 14 วินาทีนะครับคือเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นบล็อกเดียวกับที่ใช้ใน MG3 แล้วก็ MG5 นะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงประสิทธิผลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ทำให้แรงม้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเหมาะกับการขับเคลื่อนรถ SUV คันที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อัตราเร่งในช่วงออกตัวเนี่ยยังถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าอัตราทดเฟืองท้ายใน MG เขาก็เซตไว้ค่อนข้างจัดนะครับ แต่ถ้าออกตัวไปแล้วนะครับขับขี่ในย่านความเร็วกลางๆหรือว่าต้องการเร่งแซงกระทันหันเนี่ย ก็ยังตอบสนองช้าไปนิดนะครับก็ต้องเข้าใจครับเครื่องยนต์ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ ก็อาจจะต้องเน้นเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันด้วยนะครับ หรือจริงๆคุณผู้ชมก็ต้องเผื่อเรี่ยวเผื่อแรงเอาไว้ด้วยนะครับถ้าในกรณีที่ นั่งกันไปหลายๆคนนะครับบรรทุกของมาเต็มลำแน่นอนว่า สมรรถนะนะครับหรือว่าอัตราเร่งนี้ก็จะด้อยลงไปอีกตามน้ำหนักตัวของรถนะครับ แต่ถ้าขับขี่ง่ายๆสบายๆในเมืองเนี่ยนะครับ เรื่องของอัตราเร่งการตอบสนองนี่ก็ถือว่าเพียงพอครับ ขณะที่บางช่วงบางจังหวะนะครับของการส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับส่งกำลังลงสู่ล้อคู่หน้าเนี่ย ก็มีบางจังหวะมีวูบวาบบ้างครับ ก็ไม่ถึงกับ smooth หรือว่าแม่นยำเสียทีเดียวครับ ส่วนอัตราบริโภคน้ำมันก็ ตัวเลขที่เห็นบ่อยนะครับสบายๆก็อยู่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรครับ MG ZS ครับอาจจะไม่ใช่ SUV ที่โดดเด่นเรื่องสมรรถนะนะครับทั้งเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์แต่ช่วงล่างเนี่ยต้องถือว่านุ่มนวลนะครับเมื่อเทียบกับ MG รุ่นอื่นๆขณะที่ความอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ออปชั่นแบบจัดหนักอัดเต็มในราคาระดับนี้ครับเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่ตกหลุมรักและควักเงินซื้อแน่นอนครับ